รักกันไปเลยกลืนกินเนาะ อืม อืม เหรอจ๊ะ เหรอจ๊ะลูก อืม ลูกใครเอ่ย ลูกใครเอ่ยดื้อป่ะดื้อป่ะ ดื้อป่ะ ยา ไอ้ยา แล้วแล้วแล้วทำไง ทำไร ให้กำลังใจป้าดิ ตั้งใจทำงานนะคะ
เขากินนะ ใช่ปะ
แต่ก่อนยายไม่ชอบเลยนะ หมาไม่เอาเลยนะ
เดี๋ยวนี้ น่ารัก เลยเลยเลย
อะไรอ่ะ